ล่าสุดนะครับทาง วาย จี เนี่ยได้ออกมาประกาศเองแล้ว ก็เป็นการยืนยันนะครับว่าลิซ่า BLACKPINK เนี่ยติดโควิดจริงๆ ในส่วนของ Twitter ในตอนนี้นะครับก็ได้มีผู้ไม่หวังดีบางคน ได้เห็นช่องทางนะครับในการเริ่มแซะ member ทำให้ตอนนี้นะครับเหล่าแฟนคลับเนี่ยได้แต่บอกลิซ่าว่าหายไวๆ อย่าโทษตัวเองนะครับแล้วก็มองโลกในแง่บวกเข้าไว้ สวัสดีครับทุกคนก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับล่าสุดในตอนนี้แม่จีนก็เป็นห่วงลิซ่ามากจริงๆทำให้ในเวยป๋อนะครับลิซ่าเนี่ยก็ได้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลย หลังจากข่าวที่ลิซ่านะครับติดโควิดออกไปได้ไม่นาน ถือได้ว่าเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งนะครับที่แฟนๆเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยในตอนนี้ เพราะก็แน่นอนนะครับไม่ใช่ข่าวดีอยู่แล้วที่ลิซ่าเนี่ยติดโควิด และนอกเหนือจากสื่อเกาหลีนะครับที่ไม่ยืนยันว่าลิซ่าติดโควิดแล้วเนี่ยทาง วาย จี ก็ออกมายืนยันเช่นกัน ซึ่งเมื่อพูดถึงการติดโควิดในค่าย วาย จี นะครับศิลปินค่าย วาย จี เนี่ยก็มีมาก่อน ที่เคยติดโควิดนะครับและทางค่าย วาย จี เนี่ยก็ออกมายืนยัน นั่นก็คือจองฮวานกับโดยองวง Treasure นะครับเป็นรุ่นน้องของ BLACKPINK ก็พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยแฟนๆก็เชียร์ลิซ่านะครับว่าหายได้สบายอยู่แล้ว เพราะว่าตัวลิซ่านะครับก็ออกที่จะแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดี และก็ต่อมานะครับแน่นอนว่าลิซ่าติดโควิดแบบนี้แล้วเนี่ยแฟนๆก็เริ่มตั้งคำถามนะครับว่าลิซ่าเนี่ยติดมาจากไหน ก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกว่าระยะเวลาฟักตัวเนี่ย เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ซึ่งถ้านับถอยหลังลงไปแล้วนะครับเป็นไปได้ว่าจะเป็นช่วงที่ลิซ่าเนี่ยอยู่ที่อเมริกา ซึ่งเขาก็ได้บอกต่อนะครับว่าถ้าตัวเขาเนี่ยสังเกตไม่ผิด เสียงของลิซ่านะครับมีความเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ช่วงแซกแซงโชว์บวกกับช่วงที่เธอเดินทางกลับมาที่เกาหลีนะครับเธอนั้นก็ดูอ่อนเพลียมากๆ ก็เลยทำให้เขานะครับสันนิษฐานว่าลิซ่าเนี่ยน่าจะติดมาจากอเมริกา ในขณะเดียวกันนะครับก็แน่นอนว่าได้มีความคิดเห็นของบางคนเนี่ยที่แตกต่างออกไป บางคนนะครับก็เชื่อว่ามันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่ลิซ่านั้น จะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับจากประเทศเกาหลี ก็คาดเดาไม่ได้เลยนะครับว่าลิซ่าเนี่ยได้รับเชื้อมาจากที่ไหน ซึ่งในต่อมาก็แน่นอนนะครับพอมีประเด็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ได้มีผู้ไม่หวังดีนะครับออกมาแจมด้วย ก็เรียกได้ว่ามาสร้างเรื่องความเข้าใจผิดนะครับให้แต่ละคน แล้วก็ทำการคอมเมนต์เสียหายๆต่อศิลปินนะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเหล่าแฟนๆในตอนนี้ก็เลยบอกลิซ่าว่าอย่าโทษตัวเอง ไม่ได้มีใครนะครับอยากให้เรื่องเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอน และก็ขอให้ตัวลิซ่านะครับกลับมาหายดีไวๆ เพราะว่าแค่หายเนี่ยมันก็จบแล้วนะครับเรื่องนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ในส่วนของสามสาวที่เหลือนะครับที่กำลังรอผลตรวจอยู่ แฟนคลับบางคนนะครับก็บอกว่าน่าเป็นห่วงพอๆกับลิซ่าเลย เพราะว่าถ้าเป็นไปตามที่ลิซ่าสัมภาษณ์นะครับเหมือนกับว่าพวกเธอเนี่ยได้เริ่มกลับมาอัดเพลงในสตูดิโอเดียวกันสักพักแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับบลิงก็คงต้องลุ้นหน่อยสำหรับ สาม คนที่เหลือ โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดว่าจะได้ยินในวันนี้เลยนะครับสำหรับสมาชิก BLACKPINK นั้นติดโควิด ในตอนนี้ก็ขอแค่ สอง อย่างนะครับก็คือหายไวๆกับอย่าติดเพิ่ม ก็คลิปนี้นะครับแอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ